มากินข้าวกันครับทุกคนวันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะครับ ก็มีเมนูแซ่บๆแกงไข่อ่อนไก่บ้าน บองเจโกยำหน่อไม้กะเหรี่ยง น้ำพริกมะม่วงแซ่บๆกับผักต้มรวมมิตรกับลูกเนียง แกงใบกระเจี๊ยบแดงไว้ซดให้ชุ่มคอเลย ก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอตักแกงไข่อ่อนไก่บ้านก่อนนะครับ ดูสิทุกคนแกงไข่อ่อนน่ากินมากๆเลย ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้จะเรียกมากินข้าวด้วยเลยครับ มากินข้าวด้วยกันครับทุกคน อื้อหือรสชาติแกงไข่อ่อนแซ่บมากอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆเลย ไก่บ้านก็จะมีความเหนียวกว่าไก่เนื้อนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เหนียวแบบเคี้ยวไม่ได้เลยนะครับ เคี้ยวได้จ้า แต่ผมว่าถ้าเอาไปทำเป็นกับแกล้มน่าจะแซ่บมากๆเลย น้ำพริกมะม่วงตำเองครับ อื้อหือช้อนโตๆเลย ตักใส่ข้าวขยำคู่กับข้าวสวยร้อนๆเลยครับ ดูแค่สีก็รู้ว่าไม่เผ็ดเลย ผักต้มคำโตๆครับ ลูกเนียงดองกรอบๆเลยครับ บองเจโกยำหน่อไม้กะเหรี่ยงตอนเด็กๆแม่ผมชอบทำให้กินมากๆเลย รสชาติก็จะคล้ายๆยำแหนมนิดๆนะครับ เมนูนี้ทำง่ายครับและวัตถุดิบก็หาไม่ยากด้วย อันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วงที่ผมซื้อจากตลาดนะครับ รสชาติอร่อยใช้ได้เลยครับ ถ้าเอาไปทำแกงก็น่าจะแซ่บไม่เบาเลย